ที่จริงหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งที่สามารถมีบทบาทเข้ามาจัดการเรื่องนี้ได้มากขึ้นด้วยคือสำนักงานปปงนะครับ
อ่า ปปง
เพราะว่าที่จริงปปงมีเครื่องมือและมีอำนาจที่เข้าไปตรวจดูเส้นทางการเงินต่างๆอยู่แล้ว
อ๋อ
และในหลักการสากลซึ่งเข้าใจว่าตอนนี้ปปงพยายามผลักดันอยู่ก็คือเรื่องสิ่งที่เรียกว่าผู้ที่เป็นเจ้าของที่แท้จริงหรือ beneficial ownership
อืม
นะดูว่าที่จริงแล้วเนี่ยใครเป็นนอมินีกันแน่ใครเป็นคนได้รับผลประโยชน์ตรงนี้
อืม
น่าเสียดายที่วันนี้ประเทศไทยยังไม่เห็นสิ่งนี้แล้วยังตรวจสอบไม่ได้อย่างรวดเร็วหรือสื่อมวลชนประชาชนยังไม่สามารถเห็นได้อย่างชัดเจน
อืม
เพราะปัญหากลับมาที่ข้อมูลเรายังไม่สามารถเปิดอย่างมีมาตรฐานได้เพราะสมมติจะเห็นได้ว่าใครเป็นเจ้าของบริษัทนี้อย่างแท้จริงเนี่ย
อืม อืม
มันต้องเอาหลายข้อมูลมาเชื่อมโยงกันนะฮะข้อมูลผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทรัพย์สินนักการเมืองใช่ไหมครับข้อมูลผู้จดทะเบียนบริษัทกรรมการบริษัทและอื่นๆอีกมากมายเอามาเชื่อมโยงกันปัจจุบันในประเทศไทยถ้าบอกสถานการณ์ตอนนี้จากงานวิจัยเรื่องการเปิดเผยข้อมูลนะ
อืม
พบว่าข้อมูลเนี่ยมันกระจัดกระจายแต่ละหน่วยงานถือข้อมูลของตัวเอง
เออ
ไม่ได้เอาข้อมูลมาเชื่อมโยงกัน
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นอุปสรรคต่อการเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้แต่ก็ต้องกลับมาฝากไปที่สำนักงานปปงด้วยว่าเรื่องนี้ถ้าปปงสามารถตรวจสอบได้ก็จะเห็นความชัดเจนมากขึ้นกับเรื่องนี้ครับ
ตอนนี้ปปงยังเงียบๆอยู่นะยังไม่เห็นออกมาพูดแล้วบริษัทเนี่ยนะไม่ใช่แค่ได้สัญญาตึกสตงที่พังถล่มนะตรวจสอบไปนี่ปรากฏว่าได้สัญญาจากราชการเยอะมากสร้างโรงพยาบาลสร้างอาคารสร้างตึกเยอะแยะเลยอะค่ะ
รางรถไฟ
อาคารพักอาศัยข้าราชการศาลอุทธรณ์อย่างเงี้ยแทบจะทั่วประเทศเลยทีเดียวนะคะ
อืม ครับ
ยังไงเนี่ยตอนการจัดซื้อจัดจ้างเขาไม่ได้มีการตรวจสอบบริษัทก่อนเหรอ
ปัญหาหนึ่งก็คือเวลา
ปัญหาอะไร
เวลาบริษัทหนึ่งเนี่ยสมมติในกรณีนี้ China Number เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะ
ไชน่าเรลไชน่าเรลเวล
Number ten.
China Number สิบใช่ไหม
number ten เออ
เวลาไปประมูลเนี่ยเขาไม่ได้เอาชื่อบริษัทตรงๆเข้าไปไปเสนอไงฮะเขาไปร่วม
เออเขาเป็นกิจการร่วมค้า
อ่าเขาไปร่วมค้าคนอื่นเพราะฉะนั้นสมมติกรณีนี้เขาไปร่วมร่วมร่วมค้ากับอิตาเลียนไทย Development ใช่ไหมก็จะชื่อบริษัทหนึ่งสมมติคราวหน้าเขาไปร่วมกับอีกบริษัทหนึ่ง
ใช่ อืม อืม
ก็มันก็จะเป็นชื่อกิจการร่วมค้าบริษัทหนึ่ง
อ๋อ
คราวนี้พอกลับมาเรื่องเดิมพอข้อมูลมันไม่มีมาตรฐานแล้วมันไม่ได้เชื่อมโยงกัน
อืม
มันไม่สามารถคลิกเข้าไปได้ว่าโอ้บริษัทนี้มีใครร่วมทุนไอ้บริษัทนี้เป็นลิงก์กับบริษัทนี้ยังไงเพราะฉะนั้นออกกิจการร่วมค้าพวกนี้มีบริษัทย่อยกลุ่มเดียวกันหมดนะ
อืม
อ่านี้มันยังตรวจที่ถ้าต้องตรวจสอบก็คือตรวจสอบได้แต่โอ้โหต้องค้นข้อมูลลึกมากเลยกว่าจะได้ข้อมูลออกมาทั้งทั้งที่ที่จริงแล้วเนี่ย
อืม
ข้อมูลเหล่านี้มันต้องถูกเปิดเผยตามกฎหมายอยู่แล้ว